ของขวัญที่ส่งไปให้ แต่น่าเสียดาย คืนพรุ่งนี้แกอยู่บ้านนะห้ามไปไหน
ซันเธอมาทำอะไรที่ เธอคงไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อน ครอบครัวของเธอกับน้าสนิทกันแค่ไหนที่ รู้ว่าเฮียสุภูมิถูกฆ่า
เป็นไงบ้างคะกับฉากแอคชั่น
เหนื่อยว่าซีนนี้พี่แทนไม่ได้เข้ามาช่วย
เรียนตาย
พี่แทนเข้ามาทำให้แขนหักเหมือนเดิม
ปิงก็มาไอ้เจียนครับ
สภาพยังดีอยู่นะ ได้อีกสัก5-6 take นะคะเนี่ย
ไม่บอกครับ
เป็นไงบ้างคะกับฉากซีนแอคชั่นเมื่อกี้
ก็เหนื่อยอยู่นะครับ เพราะว่ามันหลายคนมันหลายคิวแบบ20กว่าคนอะไรเงี้ย มันก็ต้อง ซ้อมเยอะ แล้วก็ต้องจังหวะอะไรก็ต้องดีเพื่อความแม่นยำมันจะได้ออกมาสวยทางภาพเนี่ยสวย
เมื่อกี้พี่เทปอยู่ตรงไหนอะคะ
ด้านหลังเป็นคนด้านหลังเป็นเซอร์ไพรส์จากด้านหลังสุด ออกเขาจะเข้าคิวก่อนปั๊บปั๊บปั๊บผมมาข้างหลัง
อยู่แต่ท่าเนี้ย โอ้ย โอ้ย แปลก
ดิฟดิฟดิฟ
ยังจูบก่อนยืนจูบ